ไอ้มักแล้วลงผู้สาวบางบงแขวงเมืองบ่อแก้วใจล้นสี่เหตุจังได้เมื่อยามกลับไปคิดฮอดสาวบางบงอยากแบกเป้มาหามาเป็นเคยลา ผู้สาวบางบงวาสนาไอสี่ซ้อยบ่ออยู่ทรงมักผู้สาวบางบงหลงลืมใจไว้เมืองลาว
เนื้อเย็น ถ้าเขาเป็นตัวจริงของเจ้า อวยพรผ่านสายลมเงาจากคน
เมื่อคนหักโทรมาเลิกใจไล่คือหลับตาบ่ได้เวิงว่างหัวใจอกหักยังแรงต้องเดินทางไกลหามองพักใจก่อนมือเจ้าแต่งสวย
คิดบ่ฝันว่าสวรรค์สิมาพาเขาบ่มีรางมีเขาว่าสองเฮาสิได้ห่างเหิน รู้จักกันบ่อน เริ่มต้นทางหัก
ฮอดคนบนฟ้า น้ำตาก็ไหลบ่เซา คิดฮอดคำเคยเว้า น้ำเสียงเจ้าที่บอกว่าห่วงหลาย
ครั้งหนึ่งได้มาบังบงพ่อโตหมอนงสาวงามแขวงบ่แก้ว ผิวเจ้างามว่าแววดังแก้วดูผ่องใสสาวงามเมืองเหนือบ่น่าเชื่อโอนางฟ้าแปลงกาย
พัดลูรวงเข้าไว้ ฉันยืนอยู่กลางท้องทุ่งกว้างไกลคิดถึงสาวนาที่เธอเคยยิ้มให้ฉัน มือเธอเปื้อนดิน แต่ใจสวยงามเหน็ดเหนื่อย เพียงใดก็ยัง
ตลาดเช้าใจก็เต้นรัวดังกลองโอแม่ข้าคนงาม ยิ้มเพียงครั้งเดียวก็ละลายทั้งองค์ พักกองสูงยังไม่สูงเท่าใจ พี่ที่ลอยหลงรักเจ้าจนเอวคดหากแม้นเจ้าเมตตา
คอยเธออยู่เสมอหลังคาฟางเก่าเก่าลมหนาวพัดมาหากหัวใจเธอถูกทำลายจากเมืองฟ้าไกลกลับคืนมาเธอหน้าฉันจะคอยซับน้ำตาบ้านนายังรออยู่เธอก็บอกมาเธอ
ตะวันสาวบ้านนาที่ลาวทุ่งไกล ป่านนี้เจ้าเป็นจังใดหายไปนาน บ่เห็นส่งข่าวคิด
ต้องดิ้นรนจากเช้าจนค่ำขาดเงิน ขาดทองคนยามทั้งเจ็บช้ำระกำสิ้นดีคนหักเหมือนนา เขาบ่มาและลาจากนี้ตัวคนเดียวเงาใจอีหลี
อาจสิได้ได้มาเห็นคนงามตาหวานเนื้อเย็นอยากเป็นแฟนควงแขนได้บ่เจ้ามาจากไซอยู่บ้านได้ อยากหูแทนอคือจบคืองามกระดอได้ได้มาพอใจแทบละลาย อยากเผยความในเปิดใจให้เจ้ารับรู้มีหรือยัง
ฉันสุขใจยิ่งนัก ไม่ต้องไปอยู่เมืองใหญ่ ถ้ามีเธออยู่ใกล้ไกลก็ชื่นใจแล้ว ชีวิตนี้ที่ทุ่งนาของฉัน
เรียนแต่ก่อนนั่งมองประจำทุกเช้า เห็นเธอเดินผ่านยิ้มเบาๆ ใจเต้นราวจะขาดร้าง อยากควงแขนพาเดินโชว์
มาบังบงพ่อโสมอนงสาวงามแขวงบ่อแก้วผิวเจ้างามว่าแววดังแก้วดูผ่องใสสาวงามเมืองเหนือบนาเชื่อโอนางฟ้าแปลงกายอายคนหนุ่มบ้านไกลลงลืมใจไว้ที่บังบง
บ่ฮู้สิเว้าจั่งใด มักแฮงมักหมดหัวใจบ่อาจห้ามได้ ฮักเจ้าอีหลีแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าเจ้ามีสามี เงื่อนไขติดตรงข้อนี้เจ็บทุกที่ที่แอบคิดไปเลิกเขาได้บ่มีคน
อายแน่เด้ออย่าเฝ้าลืมอายคนนี้ ผู้ชายคนที่ครั้งหนึ่งเคยได้พบเจอ ความจำวันเก่า เรื่องเราให้เก็บไว้เด้อตอนฉันกับเธอครั้งหนึ่งเคยร่วม
ฮอดคนบนฟ้า น้ำตาก็ไหลบ่เศร้า คิดฮอดคำเคยว่า แล้วเสียงเจ้าที่บอกว่าห่วงหลาย